โอ้ พอแล้วหยุดเถอะ ไม่พอ ไม่พอ เกมเนี้ยเธอเป็นคนเริ่มมันเองเธอต้องเล่นกับฉันอย่างเต็มที่ เมื่อวันก่อนนี้ฉันคิดไม่ถึงเลยว่า ฉันจะให้ครั้งแรกของฉันน่ะกับชายแปลกหน้าในงานเลี้ยงงานมั่นของแฟนและน้องสาวของฉัน5 ชั่วโมงก่อนในงานมั่น พ่อแม่พี่ หนูและทัวหยางขอดื่มให้กับพวกคุณหน่อยค่ะ รั่วหยาง พ่อแม่ ลูกสาวคนนี้นี่น้องสาวและน้องเขยของเธอกำลังขอดื่มด้วย ผู้หญิงเร็วกับหมาขอให้รักกันตลอดไป พี่คะไม่อวยพรให้ฉันน่ะก็เรื่อยอย่างหรอ ขอให้พวกเธอ อยู่ด้วยกันน่ะจน100 ปี ขอบคุณค่ะพี่ ด้วยพรของพี่รั่วหยางและฉันน่ะจะมีความสุขตลอดไป งานเลี้ยงมั่นนี้ต้องการให้ฉันน่ะมีส่วนร่วมไม่ใช่เพียงเพื่อให้ฉันดูความอับอายหรอกเหรอ คนสองคนที่มักจะไม่ค่อยสนใจฉันวันนี้เอาแต่อยู่กับฉันผมกลัวว่าฉันจะทำรายงานนั่นสิ พ่อแม่หนูเหนื่อยมากขอตัวกลับก่อนนะ ไม่ได้เธอกลับไปไม่ได้ ทำไม ปวดหัวจัง ทำไมอยู่ดีๆก็ ร้อนมาก หรือว่า ไวน์นี้มีอะไร เซียนเย่เธอเป็นอะไรไปไม่สบายตรงไหนหรือเปล่าฉันจะพาเธอไปพักผ่อนที่ห้อง ปล่อย ปล่อยฉัน ไอเด็กคนนี้พวกเราทำเพื่อแก ประธานตู้สนใจเธอนี่ถือว่าโชคดีของแกตราบใดที่เขาพอใจแกจะได้รับการดูแลธุรกิจใหญ่ในบ้านมู่แกยังกล้าที่จะไม่เชื่อฟังอีกเหรอ ประธานตู้คือประธานตู้ตัวแทนอสังหาริมทรัพย์ อย่าพูดถึงอายุของประธานตู้แค่อายุเท่าพ่อฉันก็เกินพอแล้ว เพียงแค่พูดว่าบุคคลนี้มีชื่อเสียงในการเล่นกับเด็กผู้หญิงผู้บริสุทธิ์คนไหนอะที่เล่นกับเขาอะไม่อยู่ดีอะก็ตาย ยังจะบอกว่ามันดีกับฉันงั้นเหรอ แกคิดออกก็ดีแล้วตราบใดที่แกเชื่อฟัง ต่อไปอะแกแต่งงานกับประธานตู้และเป็นภรรยาที่ร่ำรวย ฉันจะไม่กังวลในช่วงครึ่งหลังของชีวิตแกเลย แก แกอยู่เดี๋ยวนี้นะ ไม่ได้ฉันจะโดนจับแบบนี้ไม่ได้ ถ้าโดนจับไปต้องตายแน่ๆซวยแน่ชีวิตนี้ ประตูเปิดนี่ ร้อนจังอึดอัดมาก ไม่ได้ ที่เนี่ยมีคนฉันต้องออกไป เธอเป็นใคร เธอเป็นใครกัน ขอโทษค่ะฉันไม่รู้ว่าที่เนี่ยมีคน แปลกจังทำไมผู้ชายคนนี้ปรากฏตัวแล้วร่างกายของฉันน่ะรู้สึกร้อนจัง ช่วยฉัน ออกไป อ๋อ ช่วยดึงฉันขึ้นมาด้วย เธอปล่อยฉันเดี๋ยวนี้ เธอตั้งใจเหรอไม่ใช่ฉันจะไปเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวก่อน นายจะทำอะไร มาแล้วอย่าได้คิดจะออกไป จมดิ่ง เฮ้ย หลับสนิท โอเคอย่างดีที่ไม่ใช่ประธานตู้ เหลือแค่ห้องนี้เด็กคนนั้นต้องอยู่ที่นี่แน่ ยายเด็กโมชินเย่รีบเปิดประตูเดี๋ยวนี้ให้ตายตั้งใจเอาคนมาอยู่ฉัน ฉีกขาดชิบหายละ อย่างดีที่เสื้อผ้าไม่ขาด ไปไหน พวกเขาตามหาฉันและซ่อนตัวอยู่ในห้องก่อนเถอะรอพวกเราไปก่อนค่อยออกไป ฉันช่วยเธอได้ คนคนนี้เป็นใครกันแน่ทำไมดูมั่นใจเหลือเกินนายต้องการอะไร จูบฉัน ฮะ อย่าให้พูดซ้ำ น้องก็นอนด้วยกันละเพียงแค่จูบอะไม่เสียหายหรอก เพียงแค่ถูกสุนัขกัด ยังไงก็จูบแล้ว ไม่ได้บอกเองว่าจูบนานเท่าไหร่ <laughs> จัดการกับคนที่อยู่ข้างนอก ฮะ ยังดีที่หนีมาก่อนที่เขาจะตื่นฉันหวังว่าฉันจะไม่ได้ติดต่อเขาอีก ทำไมผ่านไปแป๊บเดียวก็กลายเป็นแบบนี้แล้ว เธออยู่บ้านคนเดียวทำไมไม่เปิดไฟเฮ้อ เพื่อนสนิทมูชินเย่ซูโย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 ่ เกิดอะไรขึ้น ไม่เป็นไรฉันกำลัง พวกเขาอยากให้ฉันแต่งงานกับประธานตู้เจ้าของอสังหาริมทรัพย์นั่นแล้ววางยาฉัน ฉันเป็นแค่ลูกเก็บมาเลี้ยงแต่ว่าหลายปีที่ผ่านมาแม้แต่เลี้ยงหมายังมีความรู้สึกกับมันแต่ทำไมพวกเขาถึงทำกับฉันแบบนี้เพราะฉันไม่ดีหรอ ไม่ใช่ความผิดของเธอเธอทำดีที่สุดแล้วแต่พวกเขาต่างหากที่ไม่ดี เย่เย่ ร้อนมาก เธอเป็นไข้แล้ว ต้องรีบพาไปโรงพยาบาล เย่เย่ยังไม่ละทิ้งนายคนนี้ ฮัลโหลรั่วหยางเย่เย่ไม่สบาย ฉันคนเดียวคงเอาไม่อยู่นายมาช่วยหน่อยได้ไหม ไม่สบายไปหาหมอสิ หลัวยางของเราก็ไม่ได้ไปหาหมอซะหน่อยหาเขาทำไม มุซี่โหทำไมถึงเป็นเธอ เป็นฉันแล้วจะทำไมขอร้องละต่อจากนี้ไปอย่าโทรหารั่วหยางอีกเขามีคู่มั่นแล้วเข้าใจไหมมุสินเยตามตื้อคู่มั่นของน้องสาวแบบนี้จะทำให้ฉันเดือดร้อนมากให้ตายสิใจคนนี้ เธอคิดว่าฉันอยากให้เธอมาช่วยเหรอ เอ๊ะเสียงดังจะตายแล้ว มาหาใคร ขอถามหน่อยครับคุณมูเซนเย่อยู่ไหมครับ พวกคุณเป็นใคร ประธานของพวกเรากำลังตามหาตัวคุณมู ผู้หญิงคนนั้นอยู่ไหน คุณเป็นใคร เรียกเธอออกมาคุณหมายถึงเย่เย่ เธอไม่สบายเธอไม่ค่อยสะดวกรับแขก มีอะไรบอกฉันได้ฉันเป็น อ๋อคุณ คุณเข้าไปไม่ได้อยู่เดี๋ยวนี้ ทำไมเข้ามาตามใจชอบ ตัวร้อนขนาดนี้ยังปล่อยไว้แบบนี้ฉัน จะพาเธอไปโรงพยาบาลเธอก็ตามมาแล้วกันอ๋อโอเค คนคนนี้เป็นใครกันแน่ทำไมฉันถึงไม่กล้าต่อต้านเขา ประธานทำไมดูกังวลอย่างนี้หาดูยากมาก รีบมาทันทีที่มีข่าว ทันใดนั้นผู้หญิงที่ไหนก็ไม่รู้ปรากฏตัวขึ้น รีบครับ ครับประธาน แต่ว่าดูเหมือนจะเร็วที่สุดแล้วนะครับ ประธานหลูสวัสดีค่ะประธานหลูประธานหลูประธานหลูสวัสดีค่ะ ตัวเธอหน่อย ผู้หญิงคนนี้อยู่ในที่เย็นมากเกินไปเลยเป็นไข้ไม่มีอะไรร้ายแรงไข้ลดก็จะดีขึ้น โอ้ย นั่นคือประธานหลูใช่ไหมครั้งนี้ขอบคุณคุณมาก ไม่เป็นไรแล้วจะกลับบ้านไหมคะฉันอยู่ก็พอแล้ว ฉันขอตัวออกไปซื้อของให้เยก่อนดีกว่าเชิญคุณตามสบายค่ะ เป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาคนนึงทำไมถึงทำให้คนสนใจได้ถึงขนาดนี้ อ๋อ ใครโยโย่เหรอ เย่เธอตื่นแล้วรู้สึกดีขึ้นยัง หลัวยาง นายมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ขอโทษนะเย่เย่เสี่ยโหเอาโทรศัพท์ฉันไปไม่ให้ฉันรับโทรศัพท์จากเธอ ฉันรู้ว่ากำลังพูดอะไรอยู่ ตอนเกิดเรื่องไม่ได้อยู่ข้างๆเธอฉันไม่ดีเองแต่ฉันเห็นในบันทึกโทรเข้าออกก็รีบมาทันทีเลยเธออย่ากดเลยนะ ฉันไม่รู้ว่านายกำลังพูดอะไรพวกเราเลิกกันแล้วปล่อยมือฉัน เย่ๆอย่าทำแบบนี้สิเธอก็รู้คนที่ฉันรักคือเธอ รักฉันเหรอ นี่คือสิ่งที่นายแสดงออกมาว่ารักฉันเหรอ รักของนายฉันรับไว้ไม่ได้ ไม่เย่ๆฉันคิดถึงเธอมาก เธออย่าไปจากฉันได้ไหม นายปล่อยเดี๋ยวนี้ นายทำอะไร ออกไปให้พ้นจากเย่ๆ เรื่องนี้เกี่ยวอะไรกับเธอ ออกไป รัวยาง พี่ พวกนายกำลังทำอะไรกันอยู่ ในเวลาเดียวกันอาคารสำนักงานหรู เจ้าหน้านี้มาครึ่งชั่วโมงแล้ว ยังไม่ได้เปิดหน้าอื่นคุณเห็นดอกไม้เหรอใกล้จะเลิกงานแล้วครับ จะไปเยี่ยมคุณมูที่โรงพยาบาลไหมครับ ในเมื่อนายพูดแบบนี้แล้ว งั้นก็ไปกันเถอะ ลั่วหยางนายก็มาเยี่ยมพี่สาวของฉันเหรอทำไมไม่ลองมาพร้อมกันล่ะ พี่ก็จริงๆเลย มีอะไรก็บอกฉันก็ได้ น้องเขยจะใกล้ชิดกว่าน้องสาวแท้ๆได้ยังไงกัน ใหญ่นี่ โยโย่ ก็เห็นแล้วนี่ กลับไปได้แล้วใช่ไหม พวกเธอรบกวนเวลาพักผ่อนของฉัน งั้นพวกเราไม่รบกวนการพักผ่อนของพี่แล้วใช่แล้ว พรุ่งนี้แม่ให้พี่กลับบ้านด้วย รู้แล้ว งั้นครั้งหน้าฉันค่อยมาเยี่ยมพี่ใหม่ละกัน เย่เย่ขอโทษนะคืนนี้ฉันเรียกลั่วหยางเอง งั้นเมื่อคืนนี้ลั่วหยางพาฉันมาโรงพยาบาลเหรอ แน่นอนว่าไม่ใช่ เมื่อคืนลั่วหยางไม่ได้รับโทรศัพท์ เป็นผู้ชายที่ไม่รู้จักแต่ดูเหมือนจะเป็นประธานอะไรสักอย่าง น่าประทับใจมากหล่อมาก คนนั้นน่ะดูแลเธอนานมาก ออกไปเมื่อไม่นานนี้เอง รู้สึกว่าเขาไม่ได้รู้สึกปกติกับเธอ ไม่น่าจะเป็นเขา ฉันผิดไปแล้วเย่ๆ ฉันไม่ควรโทรหาลั่วหยาง ไม่อย่างนั้นยายวูสโวคงไม่มีข้ออ้างมาเยาะเย้ยเธอยายโง่จะโทษเธอได้ยังไง เธอเป็นห่วงฉันต่างหาก แต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ลั่วหยางจะมาอีกคงจะดีกว่าถ้าเรารีบไปจากที่นี่ โอเค ฉันจะไปทำเรื่องออกจากโรงพยาบาลตอนนี้เลย พวกเรารีบไปกันเถอะ ดูสิประธานหลูมาอีกแล้ว ประธานหลูหล่อมาก ประธานหลูสวัสดีค่ะ ว้าว ประธานหลู จงใจหยุดรถครึ่งทางเพื่อนำอาหารมาให้ผู้หญิงคนนั้น ดูเหมือนว่าคุณหลูจะเปลี่ยนไปแล้ว เธอจะชอบไหมนะ ยายบ้า ผู้หญิงที่พักอยู่ในห้องเมื่อคืนนี้ล่ะ เอ๊ะ เธอเมื่อตอนกลางวันให้น้ำเกลือเสร็จก็กลับไปแล้วค่ะ ให้รางวัลแก่เธอ ฮึ แผนกฉุกเฉิน นั่นคือลู่เจ๋อเยียนแห่งรูปกรุ๊ปนี่ คนแบบนี้จะปรากฏที่นี่ได้ยังไงกัน พี่ลั่วหยาง พี่กำลังคิดอะไรอยู่ พี่ลั่วหยางกดฉันเหรอ จะเป็นไปได้ยังไงไม่มีอะไรสักหน่อย ฉันรู้ว่าพี่ชอบพี่สาวของฉัน ขอโทษนะ หากตอนนั้นน่ะฉันไม่ดื่มไวน์แก้วนั้น มันต้องพูดแล้ว ฉันก็ผิดเหมือนกัน ฉันจะดูแลเธอให้ดีเสี่ยวโว่ หมูเชียนเย่เขาว่าไม่ชอบแล้ว ฉันน่ะจะเอาของเธอมาเป็นของฉันให้หมด วันถัดมาบ้านหมู เซนเย่เธอก็โตแล้วไม่ใช่เด็กแล้ว แม่กับพ่อรู้เรื่องแต่งงานให้ลูกแล้ว คนนั้นมีอายุเท่ากัน เธอและยังเป็นแพทย์ที่เพิ่งกลับมาจากการศึกษาในต่างประเทศเสาร์หน้าไปพบกันซะสิ นี่คือจุดประสงค์ของพวกเขาที่ต้องการโทรหาฉันเพื่อรับประทานอาหารค่ำ ตอนนี้หนูยังไม่อยากแต่งงาน มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับแก คืนนั้นน่ะที่แกหนีไป ทำให้ประธานตู้ไม่พอใจจำไว้ว่าตระกูลมูของเราสูญเสียธุรกิจไปมาก ครั้งนั้นน่ะช่างมัน แต่ครั้งเนี้ยเธอไม่ไปไม่ได้ เพื่อธุรกิจ หนูสมควรได้รับยาจะไปรับใช้ชายชราที่ชอบเล่นกับผู้หญิงอย่างนั้นหรอ หนูไม่ไปถ้าอยากให้ไปพวกคุณก็ไปเอง ครอบครัวมูเลี้ยงแกมาตั้งหลายปีไม่ตอบแทนบุญคุณเลยเหรอ เธอคิดว่าเธอไม่ต้องตอบแทนอะไรเลยหรือไง ถึงเวลาที่เธอต้องตอบแทนครอบครัวมูแล้ว ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายใช่ไหม ครอบครัวมูและฉันจะไม่มีอะไรต่อกันอีกแล้ว ใช่ รู้แล้ว ฉันจะไป แม่ทำไมต้องแนะนำผู้ชายที่ดีขนาดนั้นให้หมู่เซนเยด้วยดรหลิวหลิว ลูกโง่แม่กำลังช่วยลูกอยู่นะลูกกับหลัวหยางมั่นกันแล้วแต่ว่าหมู่เซนเยยังทำงานกับบริษัทหลัว ไม่สามารถปล่อยให้เธอและหลัวหยางมีร่องรอยของการฟื้นคืนความรู้สึกเก่าๆวางใจเถอะแม่หนูจะไม่ให้มันมีโอกาสแบบนั้นหรอก ตั้งแต่นั้นมาไม่มีอะไรสามารถผูกมัดฉันได้อีก วันถัดมาเรื่องกุฟ ฉันลางานแค่2 วัน ทำไมบรรยากาศของบริษัทถึงประหลาดขนาดนี้ วัยหนุ่มสาวทำอะไรก็ไม่ดี ต้องไปเป็นเมียน้อยเพื่อทำร้ายครอบครัวคนอื่นยังดีที่ประธานรั่วพบกับประธานมูแล้ว พวกเธออย่าไปเข้าใจอะไรอย่ามาพูดจามั่วซั่วที่นี่ มูพี่มู ไปเถอะทำงานแต่ว่า เชื่อทำเป็นไม่สนใจซะงั้น ดูก่อนว่าจริงๆแล้วมันเกิดอะไรขึ้น ช็อกความงามที่แท้จริงของหญิงสาวที่เย็นชาเธอเป็นเมียน้อยทุกคนรู้ใช่ไหมว่าประธานหลัวเป็นคู่หมั้นของประธานมูของพวกเราขนมและเหล้างานมั่นทุกคนก็กินด้วยกัน แต่คุณไม่เคยคิดเลยว่ามันเป็นในสำนักงานของพวกเราเพื่อนร่วมงานของที่นามสกุลมูเหมือนกันหรือพี่สาวของประธานมูนั่นเองมักจะดูลักษณะเหมือนดอกไม้ที่สูงส่งแต่จริงๆแล้วและยังอายไปเป็นเมียน้อยเขาซะได้ยังจะมาแย่งสามีน้องสาวตัวเองอีกคนแบบนี้ไม่ตายดีแน่คนแบบนี้ไม่เหมาะกับเป็นลูกกุ๊บออกไป อันนั้นพระเลหาที่เปรียบไม่ได้ฉันไม่ได้คาดหวังความงามที่มีชื่อเสียงของบริษัทจริงๆแล้วมันเหมือนกันมงกุฎสำหรับคุณใช่ฉันมักจะเห็นเธอเหมือนดอกบัวบนยอดเขาขัดขืนไม่ได้ตอนนี้ฉันต้องการที่จะมาหามันเป็นเพียงเพื่อให้เธอดูเย็นชามากดูเหมือนจะไม่มีดอกไม้ไฟจะดีไหมอยู่บนเตียงข้าพาคุณมาแอสโสดจริงๆ <laughs> ไม่เลวเลยคุณสามารถไปลองดูกับเธอได้นี่ประธานมูของเราเป็นทองคำของบริษัทมูเมียน้อยอย่างเราน่ะมันไม่คุ้มค่าที่จะเปรียบเทียบกับประธานมูนึงอ่ะดูถูกประธานมูของพวกเราสนับสนุนประธานมูของพวกเราเมียน้อยออกจากบริษัทไปซะบวก10,086สนับสนุนประธานมูของพวกเราเมียน้อยออกไปจากบริษัทซะบวกหมายเลขประชาชนใครเป็นคนโพสต์กันแน่ นี่มันเป็นวิธีที่สกปรกมีอะไรก็มาพูดกันต่อหน้า พี่สาวที่ยังยุ่งกับคู่หมั้นของน้องสาวของเขาคลิกลิงก์เพื่อสร้างความประหลาดใจเมียน้อยอย่างเราน่ะมันไม่คุ้มค่าที่จะเปรียบเทียบกับประธานมูออกไป ฉันต้องเห็นให้ได้ว่ามันเป็นรูปอะไรถึงสามารถทำให้ฉันกลายเป็นเมียน้อยไปได้ เห็นได้ชัดว่าเราเป็นแฟนกันทำไมเธอถึงทำเหมือนหลบๆซ่อนๆด้วย พวกเรายังเป็นนักเรียนปกปิดหน่อยไม่ดีหรอ นายเก่งขนาดนี้ฉันไม่อยากเป็นที่จับตามองของผู้หญิงทั้งโรงเรียน เธอฉลาดมาก ปรากฏว่าในเวลานั้นมูเซียนโหได้เริ่มวางแผนจากการฉันแล้ว เกินไปแล้วเย่ๆรอก่อนฉันจะไม่ให้คนดูแลเว็บรบเดี๋ยวนี้ โยโย่ ไม่มีใครจงใจปล่อยมันออกไป การนินทาประเภทนี้จะไม่ใหญ่โตในฟอร์มของบริษัทมูเซียนเย่เธอเห็นฟอร์มแล้วใช่ไหม ยังมีหน้ามานั่งอยู่ตรงนี้อีกเหรอวางแผนไว้เมื่อไรออกจากรั่วกรุ๊ปล่ะ คนอย่างเธอยังคงต้องพึ่งพาบริษัท งั้นฉันทำไมต้องไป ทำเรื่องแบบนี้แล้วยังมีหน้าอยู่ที่เนี่ยไม่ยอมออกไป ประธานมัวไม่มาหาเธอเพราะว่าไม่อยากทะเลาะให้มันดูน่าเกลียดระดับความสนใจของเธอออกด้วยตัวเอง แค่รูปไม่กี่รูปสามารถเป็นเมียน้อยได้แล้วเหรอ งั้นฉันก็มีรูปเธอที่พาก็สามารถยืนยันได้ว่าเธอไปขายตัว ฉันขอเตือนให้เธอออกไป ถึงตอนที่มีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นคนที่อับอายคือเธอ พี่เย อย่าไปสนใจคำพูดของคนพวกนั้นเลยฉันเชื่อพี่ ฉันไม่สนใจหรอก พี่เยไม่ว่าต่อไปนี้พี่จะไปไหน ฉันจะไปกับพี่ ฉันบอกตอนไหนว่าจะไป ฉันพูดถึงตอนที่ออกไปแต่ไม่ใช่ตอนนี้ ก่อนที่จะออกฉันจะทำให้คนที่อยู่เบื้องหลังจ่ายกลับมาให้คุ้มเลย ตอนกลางคืน อยู่ไหมอยู่ในที่สุดคุณก็คิดถึงผม คุณมีเรื่องอะไรหรือเปล่าครับคุณไม่ได้บอกว่าคุณเป็นแฮกเกอร์อันดับต้นๆหรอฉันมีเรื่องอยากจะขอให้คุณช่วยสักหน่อยคุณรีบพูดมาได้เลยฉันสัญญาว่าจะทำอย่างถูกต้องคือแบบนี้ พรุ่งนี้ คอยดูการแสดงดีๆแล้วกัน ในเวลาเดียวกัน โอ้โห ยุนเซียโม่คือว่าพี่บานแล้ว อย่าคิดว่าฉันน่ะไม่รู้ว่าพวกนายพูดอะไรอยู่ วันนี้คุณชายอารมณ์ไม่ดีไม่สนใจพวกนายละ ผู้หญิงของฉันน่ะมาหาแล้วพวกนายสนุกกันต่อเถอะฉันขอตัวก่อน ไปละ พวกนายว่าผู้หญิงที่ยุนเซียวโม่พูดถึงคือใครกัน ทำไมถึงทำให้ยุนเซียวโม่เชื่อฟังได้ขนาดนี้ ใครจะไปรู้ล่ะ น่าเบื่อ เฮ้ยรู้เฉยเยียนนายเรียกพวกฉันมาแล้วทำไมไม่พูดอะไรล่ะ กินแต่เหล้าอย่างเดียวเป็นอะไรกันแน่ เฮ้ทำให้หดหู่ใจ พวกนายว่าจะจีบผู้หญิงยังไง <coughs> ฉันฟังไม่ผิดใช่ไหม <laughs> ต้นไม้เหล็ก10 ปีต้องการที่จะจีบผู้หญิงนายยังเป็นเด็กอยู่หรือเปล่าพอ ไม่ใช่ ฮะ อะไรไม่ใช่พอละเข้าเรื่อง ยังต้องคิดอีกเหรอยังไม่ต้องพูดถึงเรื่องของนายถึงแค่ใบหน้าของนายผู้หญิงทุกคนน่ะต้องรุม เธอไม่ใช่ผู้หญิงแบบนั้น เหมือนกันหมด ฉันรู้จักผู้หญิงอ่ะน้อยเกินไปแล้วก็เลยรู้สึกแปลก ให้ฉันสอนนายก็เป็นแบบนี้ นายต้องเป็นแบบนี้แบบนี้ เช้าวันถัดมา บรรยากาศแปลกๆเด็กคนนั้นน่ะเชื่อถือได้หรือเปล่า พี่เยรีบมาดูนี่สิข่าวใหญ่ เรื่องจริงใครคือเมียน้อยกันแน่ขอโทษด้วยที่ฉันน่ะไม่ทราบความจริงเมื่อวานนี้ฉันจึงล่ำลืมมันน่ะนำมาสื่ออิทธิพลที่ไม่ดีให้กับทุกคนตอนนี้ฉันจะชี้แจงที่นี่มูเซียโวถึงเป็นความสับสนวุ่นวายของชีวิตส่วนตัวยังเกี่ยวข้องกับเป็นเมียน้อยของคนอื่นข้างล่างมีรูปที่เกี่ยวข้องที่แท้จริง ผมเมื่อวานนี้ได้สารภาพแล้วค่ะ นี่คือ โพสความจริงจริงๆแล้วใครเป็นเมียน้อยขอโทษด้วยที่ฉันไม่ทราบความจริงเมื่อวานนี้ฉันจึงล่ำลือมันนำมาซึ่งอิทธิพลไม่ดีให้กับทุกคนตอนนี้ฉันจะชี้แจงที่นี่มูเซโวถึงเป็นความสับสนวุ่นวายของชีวิตส่วนตัวยังเกี่ยวข้องเป็นเมียน้อยของคนอื่น ส่งวิดีโออายุไม่ถึง18ทำรับชมยังมีวิดีโอด้วย นี่คงไม่ใช่ เดี๋ยวก่อน ประธานมูเขา โอ้ย ตาคนนั้นน่ะเอามาได้ยังไง แม้แต่สิ่งของในระดับนี้ก็ยังถูกเปิดออกโดยเขาเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ ในเวลาเดือนเดียวกันคนทำงานหมู่เซโว แก ทำอะไรไปฉันไม่ทราบค่ะ ไม่ใช่ฉันโพสจริงๆค่ะ ไม่ใช่แกเหรอ แกกล้าพูดว่าในฟอร์มนั้นน่ะไม่ใช่บัญชีของแกเหรอ ใช่ แต่ว่า รหัสผิดฉันไม่สามารถเข้าสู่ระบบได้เลยไม่ว่าฉันจะเข้ารหัสใหม่กี่ครั้งก็ตามรหัสผิดไปหมดเลย หมูเซียนเย่จึงแล้วเป็นอะไรกันแน่ไปรีบเรียกคนมารีบโพสนั่นเดี๋ยวนี้แต่ว่าจริงๆแล้วรับไม่ได้ ฉันไม่สนเรื่องพวกแกมาเพื่ออะไร ใส่หัวไปหาวิธีมาเดี๋ยวนี้ ค่ะ ไม่ได้รู้เรื่องไม่ใช่ มูเซนเย่มูเซนเย่ถึงจะใช่เมียน้อย มูเซนเย่ต้องเป็นมันแน่ที่ทำเรื่องนี้ฉันต้องจับตาดูมันไว้ แม่ช่วยหนูด้วย รู้สึกไม่ดี นี่ เธอควรจะซื่อสัตย์กับมันตอนนี้ จริงๆแล้วมันเกิดอะไรขึ้น เธอจำครั้งสุดท้ายของฉันตอนที่ไปสถานที่เลี้ยงเด็กกำพร้าคนเดียวได้ไหม จำได้สิ ตอนแรกบอกว่าจะไปด้วยกัน แต่อยู่ดีๆฉันก็มีธุระขึ้นมา จริงๆแล้ววันนั้นตอนบ่ายบนถนน ฉันบังเอิญเจอขอทานคนนึง ขอทานเหรอ เนื้อตัวสกปรกแล้วก็มีกลิ่นแปลกแต่ว่าดวงตาคู่นั้นน่าประหลาดใจมาก งดงามมาก ฉันดูแล้วเหมือนเขากำลังหิวเลยให้ของกินไปเล็กน้อย เขาต้องการให้ช่องทางติดต่อเขาตอบแทนฉัน ฉันจึงให้ไป เขาอยากได้เธอก็ให้งั้นเหรอ ถ้าโดนหลอกมาจะทำยังไง ฉันแค่ให้เลข QQ ฉันไม่โง่ แต่จริงๆแล้วเขาไม่เหมือนคนหลอกลวง ผมจะตอบแทนคุณแค่คุณบอกความต้องการมาครับ เหมือนคนโง่ เหมือนคนโง่ หลังจากนั้นล่ะ มันเป็นเวลานานมากแล้วลืมไปแล้วเขาเพิ่มฉันมา เขาบอกว่าไม่ใช่ขอทานฉันแค่มาที่เนี่ยเพื่อหาคนรัก เจอกับขโมยอะไรกันเป็นแบบนั้น พวกเราแค่คุยกันผ่านอินเทอร์เน็ตเฉยๆ ครั้งเนี้ยเกิดเรื่องแบบนี้ ฉันจำได้ว่าเขาบังเอิญเปิดเผยว่าเขาเป็นแฮกเกอร์ ฉันถามอย่างไม่แน่ใจ ฉันไม่ได้คาดหวังให้เขาเห็นด้วย แล้วมันกลายเป็นแบบนั้น มาที่หนานสางเป็นคนหาญาติและพวกกับโจรมีเพียงเธอเท่านั้นที่เชื่อในคำพูดประเภทนี้ ฉันคิดว่าคนคนนี้ไม่ง่ายจะอยู่ให้ห่างจากเขาเลยนะ โอเคนะ ฉันรู้แล้วอย่ากดเลยนะ ผู้หญิงร่วมมาให้ทุกคนออกไป อ๋อ ให้พวกเราออกไปทำไมใครจะไปรู้ล่ะ ไม่ทราบมันมีบางสิ่งที่จะอธิบาย เอ๊ะ ใช่แล้ว หมูเซนเยคุณผู้หญิงรั่วต้องการอธิบายเป็นพิเศษ เธอต้องอยู่ที่นั่นไม่สามารถไปไหนได้